อ่ะยกสาม แดงสมิงดำเอาขยันหน่อยยกนี้ให้สนุกสนุก นะครับออกอาวุธเลยครับทั้งสมิงดำและฉลามทอง เอาสาดไป สมิงดำแดงน้ำเงินฉลามทอง เคไอมอเตอร์ ตีไปเสียมาตีไป ตีไป สมิงดำ ระทึกระทึกระทึก สมิงดำแดงน้ำเงินเคไอมอเตอร์ เจ้าฉลามทอง ดูครับ บิดแล้วใครตีเอาเน็บไปที่หนึ่ง ดูครับขวาไปฉลามทองเทกระจาด
เทเอาดื้อๆอย่างนี้แหละครับ เตะเตะมาเขาจับได้ กวาด
ดูครับ ของดีอีกแล้ว ที่เทิดไทย
เนี่ยครับ
อ่ะดูครับ ดูครับ
เอาล่ะครับ ทำท่าอีบักอีโลย โดนบ่อยๆโอ้ย โดนเป็นชุด
แต่ว่าต้องยอมรับเลยนะว่า
นี่
ซ้อมมาดีอ่ะ เอคู่นี้มีการฟิตซ้อมอ่ะเสียไปเอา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 จึกไปทีหนึ่ง้
โอ ยอุ
จึกไปทีหนึ่ง้
ย โอ
อ่า
้
ขอบคุณที่ไม่ซ้ำขอบคุณที่ไม่ซ้ำต้องปรบมือคุณยกนี้อ่าขวา
เรียกว่าสปิริตครับ ลูกเตะแล้วจับได้แล้วเสียบอย่างนี้ครับ
ฉลามทองก็กดเหมือนกันนะเออดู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 
ก็เรียกว่าทรงไม่สนชนอย่างเดียว
เอ้า
ลื่นลื่น
อะไรก็ยังเป็นไปได้นะเพิ่งยกสามนะ เอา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 จึก
โดนบ้างอ้าว
จึกไปคุณก้อง อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
ยอม ยอมสมัย
อะไรกันเนี่ยอ่า เออ อดีศรเจ้าเพลงกลางเอาอะไรมาเนี่ยเอาขวาไป
ศอก
เสียไป
โอ้
โอ้ยระทึกระทึกระทึก
ผู้ย
ป๋าเทอมเอาขนมพาเล่มา เอา
อ้าว
อ่าบ่เป็นยังบ่เป็นยัง
ลุกกันมาพร้อมๆกัน
ดูครับคุณก้อง
มาดู ยกที่แล้วแล้วผัดกันลุกผัดกันรับ ต้นกับปลายอ้าวลื่น ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหัวใจอยู่แล้ว
เรียกว่า
หัวใจอยู่แล้ว
ภาษามวยเขาเรียกว่าพอได้ซื้อขาย พอได้ซื้อขายคุณก้องเอ
เออ เออ
อ เฮียเสงเฮียแสงนั่งไม่ติดแล้ว ทีไปขวามา ดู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 ตี
เรียกว่าเฮียเสงสีแดงเฮียแสงสีน้ำเงิน
เออ
แล้วแล้วเจ๊แล้วเจ๊เพลินล่ะชมอะไร
ยัง ยังมีคว่ำมีหงายอุดเทนเนอร์อุดนั่งไม่ติดแล้วเสียไป
ศอก รวบอีกแล้วใต้ปีก ตี สมิงดำ ฉลามทอง
ต้องต้องยอมรับเลยอดิศรจงเพ่งกลาง
โอ้ยงัด
บอกว่าคู่นี้ไม่ห่างไม่ห่าง
งัดศอก วิ่งสู้ฟัด
โอ้โห ตูครับ
ใช้ระบบวิ่งสู้ฟัด ศอกเข่า
ดาวรุ่งเทิดไทยเสียชาย โกสปอร์ตตลาดเทิดไทยจัดให้
มันอยู่ที่ความถี่แล้วครับ รวบใต้ปีกตี ดึงมา กดตี
โอ้โหดูบนดูบรรยากาศบนล็อกคุณก้อง
โอ้โห
ระทึกไม่แพ้ก็
ไม่รู้จะเชียร์ใครแล้วครับโอ
เสียไปเสียไป้
ย
ระทึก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 ้
โอ ย
อดิศรเอามาจากไหนเนี่ย
ฉลามทองก็ทนทายาท
โอ้ ยดูครับ
สมิงดำก็สู้ใจขาดดิ้น โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนโอ้ยแต่ละเม็ด
ดูครับ โอ้โห
ลุกขึ้นมา ไม่ทราบว่าตับไตไส้พุงไปอยู่มุมไหนแล้วครับ
แก เรียกว่าการฟิตซ้อมดีทั้งคู่อ่ะอย่างเงี้ยมวยอย่างเงี้ย อ่ะดูดูดูตี
โกมาตี
อ่ะดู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  โอ้ยดูครับ
เตะได้โดนกวาดอีกแล้ว เออออกให้หมด ยกสุดท้ายสามพัน ต่อยหมัดเสียบเข่าอ้าวมา มาสงบศึกแต่บอกมาอีกมาอีก รวบอีกแล้ว รวบอีกแล้ว รวบแล้วอยู่ครับ ถึงตรงนี้ ลูกรวบใต้ปีกเนี่ยครับเก็บอาวุธ มีโอกาส มีโอกาสพบกันอีก หมดยกสุดท้ายครับ ภาพสวยๆก็เกิดขึ้นแม่ ในช่วงในช่วงเกมนี้ด้านมุมแดงครับ
ดูครับ
สมิงดำชอโชคศักดิ์ศรีชนะไปโดยคะแนนแบบสนุก
อ่ะ อ่ะน้ำเงินจะพึ่งลง
เร้าใจ